คนคะทิปทิปฉีกแมกูดหั่นตะไคร้แล้วก็หั่นข่าเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าลืม ลืมทายพี่น้องค่ะ <laughs> ยายแหลม ฟังเสียงหัวเราะเธอพี่น้องเอ้ย มือสมัครเล่นนะคะ ตอนการเตรียมก็จะดู ตาม style ยายแหลมนิดนึงนะคะ มะเขือเทศ แล้วการตั้งกล้องของนางนี่ก็ดู <laughs> ขอบคุณทุกคนที่ชมคลิปให้นะคะ ให้คะแนนความตั้งใจนะทุกคนนะ นี่คือผักที่ทิพเตรียม เหลือพริกหอมกระเทียมอีกนะคะทุกคน ใช้ได้อยู่สั้น เพราะว่าจริงๆแล้วเราต้องใส่พริกขี้หนูนะ นี่เป็นจินดาแดงก็ใส่ได้เหมือนกันค่ะ น่าจะอร่อยแหละ ปรุงเอาเนาะจ้าพี่น้องจ้า ปรุงเอา <laughs> ปรุงเอาปรุงเอา ปรุงหลายๆรอบชิมหลายๆรอบ พอถึงเวลากินอิ่ม ใครเรียกกินข้าวเราก็จะบอกว่าเราลดหุ่นเนาะ ฟังดูดีมีเหตุผลมาก ที่ในใดเป็นเป็นซิมจนอิ่มนะ กระเทียม เดี๋ยวค่อยมา บุบๆนิดหน่อย อันนี้แกะเปลือกกระเทียมก่อนนะจ๊ะ ทำไปเล่นไปนะทุกคน ทำบ่อยๆเดี๋ยวเราก็จะทำเก่งใช่ไหมคะ <laughs> เพราะว่าแรกนี่เป็นคนทำอาหารไม่เก่ง แต่ก่อนอะไรก็แม่ทำให้ แม่ทำให้ อยากกินอันนี้ โอเคซื้อมา เดี๋ยวแม่ทำให้ ตอนนี้เป็นไงล่ะ <laughs> ต้องมาทำเองนะคะ มันก็ได้ แต่ว่าการทำอาหารมันต้อง ได้เครื่องแล้วทุกคน เครื่องน่าจะครบแล้วนะคะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปตั้งหม้อ ตั้งหม้อเพื่อที่จะลวกก่อน วันนี้สิ่งที่ทิพย์จะทำ คืออันนี้นะคะ ทิพย์จะทำต้มยำหมึกเนาะ ต้มยำหมึก แต่ว่าตอนนี้ทิพย์ ต้มน้ำไปแล้วเดี๋ยวจะเอาหมึกนี้ไปลวกนะคะเอาไปลวกก่อนรอบนึงเราก็ค่อยทำให้แบบว่ามันคาวๆออกก่อนนิดนึง ไปค่ะ จะตอนนี้น้ำที่ทิพย์ต้มไว้เดือดแล้วนะคะอันนี้ทิพย์เบาไฟลงเนาะมันจะดูไม่เดือดเกินไปแต่ตอนทิพย์ลวกทิพย์จะต้องเดือดเหมือนเดิมกลับมาเดือดเหมือนเดิมนะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวลวกหมึกแล้วนะคะ ทุกคนจ้าเมื่อกี้เราลวกเสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะทำต้มยำค่ะอันนี้เสร็จไปอีกหนึ่งขั้นตอนนะคะ ได้หมึกมาแล้ว เทยังไงจะ ใช่เอาเทด้านนี้นะคะ โอเค นะ เดี๋ยวไปกันเลย ใส่เกลือไปนิดนึงก่อนนะคะ ใส่ข่าลงไปค่ะ อือ แล้วก็ ตะไคร้ ตะไคร้ หอมไปลงหมดเลยเนาะ หอม ชึบ กระเทียมเครื่องเยอะมาก <laughs> โอเคค่ะ พริกไหม พริกเดี๋ยวค่อยลงดีกว่าไหมคะ เดี๋ยวค่อยลงพริกนะคะ เครื่องไปก็เต็มหม้อแล้วทุกคน หอมๆไปเลยจ้า กันนะคะ ไฟลงแล้วก็ ใส่ผงปรุงรสนิดนึง แล้วก็ใส่ผงนัวนิดนึงนะคะ นิดเดียวเองทุกคน <laughs> ทำไมหัว ใส่พริกลงไปค่ะ ไม่ใส่หมดนะทุกคน ดูจากการนี่แล้วน่าจะ เยอะไปนะคะโอ๊ยโอ๊ย กระเด็นกระดอน ใส่น้ำปลานะคะ เดี๋ยวรอเดือดแล้วก็เราจะมาใส่หมึกใส่หอมนะคะทุกคนแล้วก็ปรุงน้ำมะนาวเนาะ ถ้าทุกคนได้เวลาใส่หมึกแล้ว ทุกครั้งที่ทิพ ทิพใส่พริกก็จะเบาไฟนะคะ พอใส่เสร็จทิพก็จะ ลดไฟเร่งไฟเหมือนเดิมพี่กลัวมันเดือดเกินอะ <laughs> พี่กลัวมันเดือดเกิน แต่น้ำที่ใส่นี่คือเพิ่งเบาไฟลงนะคะ เพิ่งเบาไฟลงเพื่อที่จะใส่ มันจะได้ดูไม่ ไม่เดือดไป ไม่เดือดมากกล้องเกินไปประมาณนี้ความคิดของทิพย์นะ ความคิดคน เดี๋ยวทิพย์ปิดกล้องไว้ก่อนนะคะ รอให้เดือดเข้าที่ทิพย์ก็จะใส่หอม แล้วก็ น่าจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายตักใส่ชามพร้อมเสิร์ฟค่ะ โอเคค่ะทุกคนนี่คือ พร้อมเสิร์ฟแล้วเนาะทิพย์ใส่พริกลงไปอีกนะคะ แล้วก็ จะบีบมะนาวนิดนึง มันจะต้องแบบ เปรี้ยวๆ แซ่บๆนะทุกคนเนาะ ขออนุญาตชิมอีกรอบนะคะ ทุกคนน่าทานไหมคะ อร่อยมาก น่าทานไหมคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวทิพย์ตักใส่ชามทุกคนมาทานกับทิพย์นะคะ ต้มยำ ต้มยำเขาเรียกว่าอะไร ต้มยำหมึก <laughs> โคตรเครื่อง <laughs> ที่เป็นคนที่ชอบทานเครื่องนะคะ มีข่า มีตะไคร้ มีอย่างเงี้ย สดไปเถอะ อุ่นๆ อร่อยมาก โอเค เดี๋ยวทิพย์ตักใส่ชามพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟ ทุกคน อันนี้คือใส่ชามเรียบร้อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้ว ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย